พวกหนูเห็นก่อนนะไม่ให้นะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกตาไงคะเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสิ่งที่พวกเราแย่งกัน
เฮ้ยเยลลี่ลูกตา
นี่ นี่
เฮ้ย
พี่แพทไปซื้อมาคืนให้พวกเราเลย
อุ้ยถ้าจะเอาอ่ะมันอยู่ตรงร่องตูดพี่อ่ะจะเอาไหมล่ะจ๊ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ย ไอปีศาจลูกตาอย่ากินเด็กเหรอ
หล่อ โอ้ยอะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยโอ้ยตกใจหมด
โอ้ยกำลังดูผู้ชายเนี่ยฉันเนี่ยต้องตกใจ
ผู้ชายอะไร
โอ้ยดูสิขาวตี๋หล่อน่ารักอ่ะโอ้ยสเปคแล้ว ชอบ
ใครอ่ะ
โอ้ยเฮียก้าไงวง บี ที เอส อ่ะรู้จักหรอ
ไม่ชอบเฮียกล้วยแล้วเหรอ
โอ้ยเฮียกล้วยอะไรเบื่อแล้วไม่เอา
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่าประเด็นคือแพตตี้ฉันฝันว่าแบบเด็กๆกันในหมู่บ้านเราอะเจอปีศาจเยลลี่ลูกตายักษ์อะ
เยลลี่ลูกตายักษ์
ใช่มันเป็นตากลมๆอะแล้วมันก็แบบมองเด็กๆมันจะกินน่ะ
โอ้ย โอ้ยไร้สาระกุ๊กกุ๊ก โอ้ยฝันอะไรก็ไม่รู้
เอ้ามันจะเป็นฝันรางบอกเหตุรางร้ายก็ได้นะ
โอ้ยเธอแค่ฝันเนี่ยนอนกลางวันไงแล้วฝันกลางวันไงเพ้อ
เอ้า
เพ้อเจ้อ เนี่ยไหนๆก็ตื่นละเออพาฉันอะไปส่องผู้ชายหน้าปากซอยหน่อยดิได้ข่าวว่ากล้ามแน่นบึกขาวโอ้โห อยากเห็นน่ะ
ชื่อเฮียก้าหรือเฮียกล้วย
ไอ้เฮียกล้วยนี่ลืมไปเถอะ
อ๋อเออไปก็ได้อ๋อไปเร็วๆๆ
พี่หยิมไปส่งหนูหน่อยสิแม่สั่งให้ไปซื้อน้ำแข็งอ่ะ
เออก็ได้แต่จะมียายปินไหมน่ะ โอ้ยฉันรำคาญมากเลยนะอยู่ที่เมืองก็บอกว่าฉันอะแกล้งมันแกล้งฉันอยู่ได้รำคาญมาก
นั้นเขาไม่อยู่หรอกพี่ ไปส่งหนูเถอะนะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นละกันแต่ถ้าพวกนั้นอยู่ก็ช่วยฉันด่าหน่อยละกัน
ได้หนูช่วยด่าเอง
โอเคปะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ อะไรอะ
เข้าไปดูกันเถอะ
เฮ้ยมีเยลลี่ลูกตาด้วย
อุ้ยมีป๊อปคอร์นด้วย
อุ้ย
เฮ้ยพี่แกะให้หนูกินด้วยนะ ได้ เจอเลยหนูก็อยากกิน เจอเลย
อ่ะเราให้แบ่งกัน
ของหนูล่ะ เอามันของวัน มันของเราได้นอนก่อนเถอะ
เฮ้ยพวกแกหยุดก่อน นั่นมันหยิมนี่ทำอะไรอ่ะ
จริงด้วยนั่งทำอะไรกันน่ะอยู่เป็นฝูงเลย
จริงด้วย
เราเข้าไปหากันดีกว่าไหมร่างกายต้องการปะทะอ่ะ ใช่
ปะ เฮ้ยจะทำอะไรกันอ่ะ ก็จะกินเยลลี่ลูกตาไงเห็นว่าซักผ้าหรือไง
เวลาจะทำอะไรกันก็ไม่เคยมาชวนเลยไปกันอยู่สามคนอยู่นั่นแหละ
จริง เออนั่นดิ
ถ้าพวกเราเล่นอะไรก็ไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะ
ไม่แคร์หรอกนี่มีเยลลี่ลูกตากินด้วยแบ เฮ้ยเยลลี่ลูกตาอยากกินอ่ะไปแย่งมันกันเถอะ
ไม่อยากกิน
ก็อยากกินน่ะเอามานะ
ไม่ให้นะพวกหนูเจอก่อนอยากกินอุ้ย พวกหนูเห็นก่อนนะไม่ให้นะ ไม่นะของพวกหนู
ยุงเยอะนะพาฉันมาเลย เฮ้ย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 นั่นเด็กๆกำลังทะเลาะอะไรกันน่ะ
แบ่งกันหน่อยไม่ได้เลย
อุ้ยเขาไปห้ามเลยกุ๊กกุ๊กอุ้ย
หยุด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 ทะเลาะกันเอาไม่หยุดไม่หยุดตำรวจตำรวจมาเอาเอา
ไม่สนใจไม่สนใจเลย
อ๋อ ตำรวจรอมีซิกแพคมา
อุ้ยไหนไหน
โอ้โหได้ผลหยุดเลยหยุดเลยเนี่ยหยุดเลยไปไปคนละที่คนละลุกแยกแยกเลย
มีไหน
แยกเลย
ฉันยังไม่เห็นตำรวจหล่อมีซิกแพคเลย
อยู่ในจินตนาการ
อ๋ออ๋อเหรอ
นี่หยุดเลย
เธอจินตนาการ
เดี๋ยวทุกคนเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็เขาอะมาแย่งของพวกหนูอะค่ะ
ใช่เหรอก็เห็นนะฉันถืออยู่อะไม่เห็นเหรอตาบอดเหรอ
โอ้ก็เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันของเซ่น เฮ้ยอยู่นะแย่งของเซ่นกันนะเฮ้ยไม่ได้นะคะของเซ่นเนี่ยมันเอาไว้ไหว้ นะเฮ้ยจะทำไมแย่งกันแบบเนี้ยเราเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนั้นอะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกตาไงคะเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสิ่งที่พวกเราแย่งกัน
เฮ้ยนี่ลูกตา มันนี่มันเยลลี่ลูกตาปีศาจเหมือนที่ฉันฝันได้เลยทำไมน้องๆเขาทะเลาะกันนะแพตตี้
โอ้ยกุ๊กกุ๊กมันจะไปเป็นเยลลี่ลูกตาได้ไง นี่ นี่ นี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แค่เนี้ยมันไม่พอนี่
เฮ้ย
เยลลี่ลูกตาหนู
เห็นไหมไม่ใช่มีอะไร
พี่แพทมาทำแบบนี้แล้วพวกเราจะกินยังไงคะ
ใช่ค่ะนั่นมันเยลลี่ลูกตาหนูนะคะหนูอุตส่าห์แย่งได้มาจากพวกเขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่แพทไปซื้อมาคืนให้พวกเราเลย
โอ้ยถ้าจะเอาอ่ะมันอยู่ตรงร่องตูดพี่อ่ะจะเอาไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กุ๊กกุ๊กพาไปเล่นเกมไปไปไปมีของกินด้วยไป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 
ไปเลย
ไม่ต้องสนใจพี่แฮปปี้
เอาไปแล้วไม่กินแล้ว
ไป ไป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 ไม่ต้องสนใจละไปไปไปโอ้โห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 
อะไร เยลลี่ลูกตา
ก็แค่เยลลี่ลูกตาจะอะไรนักหนา
ทุกคนอย่าทะเลาะกันเลยนี่โอ้โหโอ้ยอย่าทะเลาะอย่าทะเลาะนี่เรามาเล่นเกมสมานฉันท์กันดีกว่านี่คือเกมรูบิกเสี่ยงทายโอเคไหมแหมนี่เนี่ย
ให้กุ๊กกี้ทำนายกัน
เออเล่นแบบนี้นะสนุกกว่าไปกินของเซ่นอะไรตรงนั้นอีกนะรู้ไหมเนี่ยมีประโยชน์เห็นไหมเนี่ย โอ้ยอ่ะนี่ถ้าได้สีเขียวจะโดน
มาอันแรกก็ไม่อยากเล่นละ
อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ ได้เต็มเต็ม
อ่าคนแรกโดนเอออ่ะต่อไป
ชัว
โอ้ เอาไปเอาไปเอาไป อย่าเลยหนึ่งสองสาม อุ้ย สีขาวนี่ขายดีตื้อนี่ อ่า
โดนเหมือนกัน
มาเลย
ของใครได้สีส้ม
หนึ่งสองสาม โอ้โห อ่า
กินเข้าไปเลยสิคะ กัดเป็นกันเลยเลยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆปิดดูอ่ะ
โอเค อ่า อ่ะเอาไปเลยไปเลยอ่า
เห็นไหมอ่ะ
อ่า
ขอดูสีนี้ก็ได้
โอ้
เกลียดมันแรงที่สุดเลยอะค่ะ
นี่ สิ่งที่คมที่สุดอ่า
โอ้กัดดีๆก็พอไม่ต้องกัดเยอะ
ฟันแตกแล้วมั้ง เอ๊ะ
เล่น โอ้ว่ะ
อ่า
มันเผ็ดแต่ว่าเรากัด
โอ้ เฮ้ยทำไมมีแต่คนได้สีขาวอะอ่าโดนปั๊บนี่ อ่ะนี่ ไอโฟนยังไม่ออกเลยนะสีน้ำเงินค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห พลิกมา อ่ะอ่า
เอายัดใส่ตุนแล้วเอามาดม ขอเล่นอีกรอบได้ไหมค
ขอเล่นอีกรอบได้ไหมคะ
โอ้อ๋ออ๋อก็ได้ค่ะได้ได้อ่ะโอเคอ่ะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
ะ จริงด้วยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันพี่เพชรนี่
ดูตูดดิตูดตูดตูด